นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บัดนี้ จะอ่านวินัยมุขเล่ม 1 กัณฑ์ที่ 6 นิสสัคคิยปาจิตตีต่อ โกสิยวรรคที่ 2 สิกขาบทที่ 1ว่าอนึ่งภิกษุใด ให้ทำสันถัตเจือด้วยไหม เป็นนิสสัคคิยปาจิตตี สันถัตนั้นเป็นผ้าอย่างหนึ่ง ไม่ได้ทอใช้หล่อคือเอาขนเจียมลาดเข้าแล้ว เอาน้ำข้าวหรือของอื่นอันมียางพอจะให้ขนเจียมจับกันพรมลงไป แล้วเอาขนเจียมโรยมีเครื่องรัดเครื่องทับทำให้เป็นแผ่นหนาบางตามต้องการ สิกขาบทนี้ห้ามว่าเมื่อจะทำสันถัตเช่นนั้น ห้ามมิให้ไปเจือ ไหมลงไปถ้าขืนเจือลงไปเป็นนิสสัคคิยะทำเองก็ดีใช้ผู้อื่นทำก็ดีตั้งแต่ต้นจนสำเร็จ หรือตนทำค้างไว้ใช้ให้ผู้อื่นทำต่อจนสำเร็จ หรือใช้ผู้อื่นให้ทำค้างไว้ ต่อตนทำต่อเองจนสำเร็จเป็นนิสสัคคิยะทั้งนั้น เรียกสั้นว่าจตุกะนิสสัคคิยปาจิตตี ได้ของที่คนอื่นทำไว้แล้วใช้สอยเป็นทุกกฎ ใช้เป็นของอื่นเช่นเป็นเปลือกฟูกหรือหมอนเป็นต้นไม่เป็นอาบัติสิกขาบทที่ 2ว่าอนึ่งภิกษุใด ให้ทำสันถัตแห่งขนเจียมดำล้วนเป็นนิสสัคคิยปาจิตตี สิกขาบทที่ 3ว่าอนึ่งภิกษุผู้ให้ทำสันถัตใหม่พึงถือเอาขนเจียมดำล้วนสองส่วน ขนเจียมขาวเป็นส่วนที่ 3ขนเจียมแดงเป็นส่วนที่ 4ถ้าภิกษุไม่ถือเอาขนเจียมดำล้วนสองส่วนขนเจียมขาวเป็นส่วนที่ 3ขนเจียมแดงเป็นส่วนที่ 4ให้ทำสันถัตใหม่เป็นนิสสัคคิยปาจิตตี สิกขาบทที่ 4ว่าอนึ่ง ภิกษุให้ทำสันถัตใหม่แล้ว พึงทรงไว้ให้ได้6ฝน ถ้ายังหย่อนกว่า6ฝนเธอสละเสียแล้วก็ดียังไม่สละแล้วก็ดีซึ่งสันถัตนั้น ให้ทำสันถัตอื่นใหม่เว้นไว้แต่ภิกษุได้สมมุติเป็นนิสสัคคิยปาจิตตี สิกขาบทที่5ว่าอันหนึ่งภิกษุผู้ให้ทำสันถัตสำหรับนั่งพึงถือเอาคืบสุคตโดยรอบแห่งสันถัตเก่า เพื่อทำให้เสียสีถ้าภิกษุไม่ถือเอาคืบสุคตโดยรอบแห่งสันถัตเก่าให้ทำสันถัตสำหรับนั่งใหม่เป็นนิสสัคคิยปาจิตตี สิกขาบทที่6ว่าอันหนึ่ง ขนเจียมเกิดขึ้นแก่ภิกษุผู้เดินทางภิกษุต้องการพึงรับได้ครั้นรับแล้วคือเมื่อคนถือไม่มีพึงถือไปด้วยมือของตนเองตลอดระยะทาง3 โยชน์เป็นอย่างมากถ้าเธอถือเอาไปยิ่งกว่านั้น แม้คนถือไม่มีเป็นนิสสัคคิยปาจิตตี โยชน์นั้นในประเทศสยามนี้นับว่า400เส้น ในที่อื่นนับอย่างไรจะกล่าวข้างหน้า ขนเจียมที่ทำเป็นสิ่งของแล้วไม่นับเข้าในสิกขาบทนี้ อยู่ในระหว่างทางชั่วคราวนำต่อไปอีกได้ สิกขาบทที่7ว่าอันหนึ่งภิกษุใด ยังภิกษุณีผู้มิใช่ญาติให้ซักก็ดีให้ย้อมก็ดีให้สางก็ดีซึ่งขนเจียมเป็นนิสสัคคิยปาจิตตี สิกขาบทที่8ว่าอันหนึ่งภิกษุใดรับก็ดีให้รับก็ดีซึ่งทองเงินหรือยินดีทองเงินอันเขาเก็บไว้ให้ก็ดีเป็นนิสสัคคิยปาจิตตี ทองเงินนั้นอันเขาทำเป็นรูปพรรณแล้วก็ตามอันเขาไม่ได้ทำแล้วยังเป็นแท่งเป็นลิ่มอยู่ก็ตาม เป็นรูปิยะคือของสำหรับจ่ายก็ตามโดยที่สุดของที่ไม่ใช่ทองเงินแต่ใช้เป็นรูปิยะได้ ก็นับว่าทองเงินในที่นี้ ข้อว่ายินดีทองเงินอันเขาเก็บไว้ให้นั้น แต่ลำพังจิตตุปบาทไม่น่าจะเป็นอาบัติ จำจะหมายความถึงรับถือกรรมสิทธิ์ในของนั้น ทองเงินนั้นเป็นนิสสัคคิยปาจิตตีท่านให้สละในสงฆ์คำเสียสละว่า อหังพันเต รูปิยังปฏิกเหสิงอิดังเมนิสสัคคิยังอิมาหังสังคสะนิสัจจามิ แปลความว่าข้าพเจ้ารับรูปิยะไว้แล้ว ของนี้เป็นนิสสัคคี ข้าพเจ้าสละรูปิยะนี้แก่สงฆ์ ทองเงินที่สละแล้วนี้สงฆ์จะทำอย่างไรต่อไปท่านสอนว่าพึงบอกให้แก่อุบาสกผู้บังเอิญมาถึงเข้าถ้าเขาไม่เอาพึงขอให้เขาช่วยทิ้งเสียถ้าเขาไม่รับพึงสมมุติภิกษุเป็นผู้ทิ้ง เลือกผู้ประกอบด้วยองคสมบัติ5อย่างคือไม่ถึงอคติสี่และรู้จักว่าทำอย่างไรเป็นอันทิ้งหรือไม่เป็นอันทิ้ง ภิกษุนั้นพึงทิ้งอย่าหมายที่ตกถ้าทิ้งหมายที่ตกต้องทุกกฎ อาบัติในสิกขาบทนี้เป็นอจิตตกะเรื่องนี้แต่แรกดูเหมือนห้ามเป็นกวดขันแต่ภายหลังมีพระพุทธานุญาตในที่อื่นผ่อนลงมา ถ้าคฤหัสถ์เขาเอารูปิยะมอบไว้ให้มือกัปปิยการกสั่งไว้ว่า จงจัดหาของอันเป็นกัปปิยะถวายภิกษุสิ่งใดเป็นของควรทรงพระอนุญาตให้ยินดีของนั้นแต่รูปิยะนั้นได้ แต่ห้ามไม่ให้ยินดีตัวรูปิยะนั้น แม้เช่นนี้ก็ไม่ผิดอะไรนัก จากข้อว่ายินดีทองเงินอันเขาเก็บไว้ให้ เป็นแต่ยักเสียว่าอย่าถือเอากรรมสิทธิ์ในทองหรือเงินนั้นแต่ถือเอากรรมสิทธิ์ในอันจะได้ของเป็นกัปปิยะแต่จากทองหรือเงินนั้นได้อยู่เรื่องนี้ทรงพระปรารภเศรษฐีเมนทกะเป็นผู้ทำขึ้นก่อน ทรงพระอนุญาตไว้จึงเรียกว่าเมนทกานุญาต สิกขาบทที่9ว่าอันหนึ่งภิกษุใดถึงความแลกเปลี่ยนด้วยรูปิยะมีประการต่างๆเป็นนิสกิยปาจิตตี รูปิยะนั้นทอง เงินก็ดีของอื่นก็ดีอันใช้เป็นมาตราสำหรับแลกเปลี่ยน ถึงความแลกเปลี่ยนด้วยรูปิยะมีประการต่างๆนั้นได้แก่เอารูปิยะจ่ายซื้อกัปปิยะบริขารต่างชนิดก็ดีจ่ายเป็นค่าแรงคนทำการต่างอย่างก็ดีและจ่ายเป็นค่าอื่นๆอีกก็ดีภิกษุนี้มีประโยชน์ที่จะกันไม่ให้เอาทองเงินที่เป็นนิสกิยะในสิกขาบทก่อน มาจ่ายซื้อกัปปิยะบริขารและจ้างคนทำบริการ นี้อธิบายตามมติของข้าพเจ้า ของเป็นนิสกิยะ ด้วยสิกขาบทนี้ท่านให้สละในสงฆ์เหมือนในสิกขาบทก่อนคำเสียสละว่าอย่างนี้อหังพันเตนานัปปการกังรูปิยะสังโวหารังสมาปจิงอิดังเมนิสกิยังอิมาหังสังคัสสะนิสัจจามิแปลว่าข้าพเจ้าถึงการแลกเปลี่ยนด้วยรูปิยะมีประการต่างๆของนี้ของข้าพเจ้าจำจะสละ ข้าพเจ้าสละของสิ่งนี้แก่สงฆ์ อันว่าค่าแรงสละไม่ได้ ก็พึงแสดงแต่อาบัติ สิกขาบทที่10ว่าอันหนึ่งภิกษุใดถึงการซื้อและขายมีประการต่างๆเป็นนิสกิยปาจิตตี การซื้อและขายในที่นี้ได้แก่แลกเอาหรือรับเอาของอันเป็นกัปปิยะด้วยของอันเป็นกัปปิยะเหมือนกัน เช่นการที่ทำกันในระหว่างคนขายของเครื่องใช้กับชาวนาผู้ซื้อด้วยข้าวเปลือกเพราะการซื้อขายด้วยรูปิยะห้ามด้วยสิกขาบทก่อนๆแล้ว ถือเอาอธิบายอย่างนี้การแลกเปลี่ยนของกันซึ่งไม่นับในซื้อขายที่เรียกในคำมคตว่าปาริวัตกังก็นับเข้าในนี้ด้วย แต่ท่านห้ามไม่ให้ทำเฉพาะกับคฤหัสถ์เพราะในพวกสหธรรมิกมีอนุญาตไว้ชัดแล้วของเป็นนิสสัคคีในสิกขาบทนี้ท่านกล่าวว่าให้เสียสละแก่สงฆ์ แก่คณะหรือแก่บุคคลก็ได้คำเสียสละแก่บุคคลว่าอย่างนี้อหังพันเตนานัปปการกังกยวิกยังสมาปจิงอิดังเมนิสสัคคิยังอิมาหังอายสมัตโตนิสัจจามิแปลว่าข้าพเจ้าได้ถึงการซื้อขายมีประการต่างๆของสิ่งนี้ของข้าพเจ้าจำจักสละ ข้าพเจ้าสละของสิ่งนี้แก่ท่าน ภิกษุถามราคาต่อเจ้าของเองแล้วแจ้งความต้องการของตนแก่กัปปิยการกท่านกล่าวว่าไม่เป็นอาบัติ กันที่6นิสัคคิยปาจิตตีกัน วรรคที่2จบ นิสัคคิยปาจิตตียังมีต่อ